แหมว เราว่าช่วงนี้จะลดน้ำหนัก หมอบอกให้งดแป้ง นี่ไม่ทาแป้งมา 3 เดือนแล้วนะ ยังไม่ลดเลย เมื่อวานเดินเข้าครัวแล้วเขินเลย เจอหอม แหเมื่อวานเราฝากเจ้าโรบซื้อยำมาม่าแต่มันดันซื้อยำวุ้นเส้นเราเลยเลิกคบ มันคนละยำ ไม่รู้ทำไมผู้หญิงหลายคนถึงชอบคุณพิสุทธิ์ รู้อย่างเดียวคือชอบแมวเป็นพิเศษ เมื่อวานนี้กว่าจะถึงบ้านเล่นเอาซะดึกเลย หลงอยู่ในหัวใจแมวตั้งนาน A B C ชอบอะไรก็ไม่รู้ แต่ตัว I ชอบตัว U แมว ใส่เสื้อเบอร์อะไร เราว่ามันน่าจะเป็นเบอร์ว่ารักแถบ ทีน่าครับ น่ารักจุงเบย อายุมากเป็นพี่อายุน้อยเป็นน้อง แล้วอายุเท่าไหร่เราถึงจะได้เป็นแฟนกัน เราอยากเป็นกาแฟอะ จะได้เป็นที่หนึ่งในใจแมว รู้ไหม หนังสือของเรามันมีเพียงหน้าเดียว เพราะเปิดไปหน้าไหนๆก็มีแต่หน้าแมว แมวแมวเราจะพาไปเที่ยวเลย เลยจุงบัก แถว่าท้องฟ้าวันนี้ดูกว้างไหม เราว่าไม่กว้างนะ เพราะเขียนว่ารักแมว ยังไม่พอเลย เมื่อคืนตื่นกลางดึก เพราะฝันร้าย เพราะไม่มีแมวอยู่ในฝัน แหมว กดเครื่องคิดเลขให้หน่อย ช่วยคำนวณให้หน่อยว่าเรารักแหมวแค่ไหน การชุมนุมเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ ส่วนการที่เรารักแหมวเป็นการใช้สิทธิตามหัวใจ ผักอะไรตกใจ ดูปากเรานะ โหระพา